ครับวันนี้มาแนะนำการให้อาหารลูกอ๊อดนะครับผมสำหรับที่ฟาร์มของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกอ๊อดอายุ 4 วันนะครับพี่เพื่อน เพื่อนจะสังเกตดูว่านี่ ตัวเขาก็จะเริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับแล้วทีเนี้ย วันที่3วันที่4เนี่ยตัว เปลือกไข่หรือว่าตัวไข่ที่เขาได้ฟักออกมานะครับ เปลือกไข่ที่เขาได้ฟักออกมาเขาจะกินเปลือกไข่ที่เขาฟักออกมานะครับผมเป็นอาหารนะครับ ซึ่งวันที่3วันที่4ก็ เริ่มจะเบาบางไปแล้วครับผมตอนนี้ก็จะเหลือแต่ลูกอ๊อด นี่ครับผมอาหาร <coughs> ที่เราจะให้คือเป็นอาหารเม็ดเล็กนะครับผมซึ่งผมจะ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้เขาดูดน้ำเข้าไป เพื่ออะไรนั้นนะครับผมก็คือเพื่อที่จะไม่ให้ท้องเขาอืดนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้ท้องเขาอืดสำหรับของผมนะครับเพราะว่าการที่เราจะให้กินอาหารเม็ดที่ยังไม่ได้แช่น้ำนะครับผมเขาอาจจะกินเยอะเกินไป จะทำให้ท้องเขาอืดแล้วก็อาจจะทำให้ ลาโรคไปได้นะครับผมอาจจะตุยไปนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็จะให้อาหารเม็ดแบบนี้ นี่ครับผม ผมไม่ได้ปั้นเป็น ก้อนแบบนั้นนะครับนี่อันนี้คือแช่น้ำไว้เรียบร้อยนะครับผมมันจะเป็นนุ่มๆหน่อยก็จะให้เขาประมาณนี้ก็โรยให้ไปเลยนะครับ ตัวนี้จะป้องกัน อาการท้องอืดนะครับนี่ ก็จะโรยบางๆทั่วบ่อนะครับผมไม่ต้องให้หนาแน่นมากนะครับผมช่วงแรกๆเพื่อที่จะให้เขาปรับตัวก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ให้ช่วงนี้นะครับผมเขาก็จะเหมือนอดอาหารแล้วเขาก็จะกินกันเองนะครับ เขาก็จะกินกันเองก็หว่านทั่วๆบ่อไปเลยครับผมไม่ต้องเยอะมากหว่านบางๆ ให้ทั่วบ่อนะครับ เขาก็จะขึ้นมากินเองของเขา เพราะว่าถ้าเราไม่ให้ก็แน่นอนครับตามที่เคยเลี้ยงมาเขาก็จะกัดกันเอง แล้วก็จะทำให้ปริมาณลูกอ๊อดเราลดลงแบบ ใจหายครับผมเพราะว่าที่เคยเลี้ยงมาก็ นี่ครับก็หว่านให้ทั่วเลย ก็จะประมาณนี้ครับผมแนะนำ พี่ๆเพื่อน หรือว่าผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์หรือว่า ให้คำแนะนำเข้ามาหน่อยครับก็แค่นี้ครับผม นี่ก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับ ลูกอ๊อดเขายังไม่เคยกินนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มวิ่งขึ้นมา ตอดหัวอาหารละ นี่ครับผม ก็จะให้โดยบางๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เขาจะเริ่มกัดกันเองแล้วครับนี่ เขาจะเริ่มกัดกันเองเนื่องด้วยอาจจะเป็นสาเหตุเพราะว่าไม่มีอาหารนะครับผม โอเคครับผม